วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ เอส ซี จี สำนักงานใหญ่ เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถึงพระราชปณิธานในการพัฒนาประเทศของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการก่อตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดสินใช้ ขึ้นเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หรือ เอส ซี จี ในปัจจุบัน เพื่อให้ประเทศไทยสามารถผลิตปูนซีเมนต์ใช้เอง และจัดการทรัพยากรในประเทศได้อย่างคุ้มค่า ลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ รวมทั้งเพื่อพัฒนาความรู้และประสบการณ์ของคนไทย ในการบริหารอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจไปพร้อมกับความเจริญของบ้านเมือง สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ สำหรับพระมหากษัตริย์ในพระราชพิธีสำคัญ พร้อมทรงพระมหาพิชัยมงกุฎ ประทับบนพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ นับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก แบบประทับบนพระราชบัลลังก์แห่งแรกในประเทศไทย โดยมีนายภราดรเชิดชู ประติมากรชำนาญการพิเศษสำนักช่างสิบหมู่ กรมศิลปากรเป็นผู้ปั้น มีช่างจากสำนักช่างสิบหมู่และศิลปินจิตอาสาเป็นทีมปั้นลวดลายพระที่นั่งและผานพุ่ม พร้อมทั้งมีผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษาในการปั้นหล่ออย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอน เพื่อให้สำเร็จอย่างประณีต งดงามและสมพระเกียรติรวมถึงได้เชิญตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ รูปพระวชิระ มาประดิษฐานบริเวณกึ่งกลางสะพานทางเดินเข้าสู่พระบรมราชานุสาวรีย์ด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ห้องโถงอาคาร เอส ซี จี หนึ่งร้อย ปี แล้วทอดพระเนตรวีดิทัศน์พระราชยานทัศน์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการก่อตั้ง เอส ซี จี จากพระราชยานทัศน์สู่นวัตกรรมแห่งอนาคต จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตกรรมสินค้าบริการโซลูชั่นของธุรกิจในเครือ ได้แก่ ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง จัดแสดงนวัตกรรมด้านการก่อสร้างและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เอส ซี จี Chemical จัดแสดงนวัตกรรมเม็ดพลาสติกคุณภาพสูงเพื่องานอุตสาหกรรม เอส ซี จี Packaging เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน จัดแสดงบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากกระดาษและโพลิเมอร์ ธุรกิจร่วมทุนคูโบต้า จัดแสดงการน้อมนำแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และโคกหนองนาโมเดล ผนวกกับเทคโนโลยี smart farming มาพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน กิจกรรมเพื่อสังคม จัดแสดงการทำงานร่วมกับชุมชนเพื่อสนองพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ซึ่งดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำ สระพวงและแก้มลิง ในพื้นที่ สามสิบเจ็ด จังหวัด สามารถช่วยเหลือประชาชน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครัวเรือน จาก สองร้อยห้าสิบ ชุมชน ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ และห้องแสดงสินค้าชุมชน จัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ประจำถิ่นที่ผ่านการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม มีการส่งเสริมความรู้ด้านการตลาด และการจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ในเครือ ให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีสินค้าชุมชนกว่า ห้าร้อย รายการ อาทิ ตะกร้าจักสานผิวไม้ไผ่จังหวัดลำปาง ผ้าทอเส้นใยสับปะรดจังหวัดระยอง หัตถกรรมเชือกมัดฟางจังหวัดสระบุรี และก๋วยจั๊บไรซ์เบอร์รี่จังหวัดอุบลราชธานี